สวัสดีค่ะ ExtraPathriya ตอนเรียนมหาวิทยาลัย ได้มีโอกาสทำงานพิเศษ ก็คือสอนพิเศษ ไปสอนพิเศษเด็กประถม จำชื่อน้องเขาได้เลย น้องเขาชื่อน้องอานัก แถวบ้านนะคะ คือไม่ไกลมากเท่าไหร่อะค่ะ ก็ได้ไปสอนคณิตศาสตร์น้องเขา แล้วสอนอยู่ประมาณช่วงที่เขาปิดเทอมอะค่ะ ทีเนี้ยปรปรากฏว่าน้องอานักเนี่ยเขาเรียนหนังสือ แล้วเขาก็สอบ ทีเนี้ยคะแนนอะสอบได้ดีกว่าที่ผ่านมา ก็เลยได้สอนพิเศษต่อ อันนี้อันที่หนึ่งเลยที่โชคดีมากเลยช่วงปิดเทอมเนี่ย ได้สอนพิเศษน้องอานักถึงสองเทอมของเด็กประถม พอหลังจากที่สอนครั้งที่สองคะแนนของน้องเขาก็เท่าเดิม คุณพ่อคุณแม่ของน้องอะค่ะ ก็เลยมองว่าน้องน่าจะมีพื้นฐานที่ดีขึ้น เจรจากับเราว่าโอเคขอให้ยุติในการสอนพิเศษ เราก็เสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่าได้รายได้พิเศษไง ก็ไม่เป็นไร โอเคอะในเมื่อเราเห็นพื้นฐานของน้องเขาปรับขึ้นได้ดี เราก็มีความรู้สึกว่าพ่อแม่ของน้องเขาก็ขอบคุณที่เราทำให้น้องเขาได้คะแนนดีขึ้น หลังจากนั้นก็ไปสอนพิเศษอีกนะ ไปที่ห้างสรรพสินค้าแถวแถวรัตนาธิเบศร์ตอนนั้นมันมีสถาบันชื่อดังขอไม่เอ่ยนามนะคะ เป็นสถาบันที่สอนเกี่ยวกับทักษะภาษาอังกฤษก็ด้วย สอนคณิตศาสตร์ก็ด้วย ก็คือเป็นโรงเรียนกวดวิชาละกันอยู่บนห้างสรรพสินค้า เราก็ได้ไปทดสอบเราก็ได้ไปเป็นครูสอนพิเศษ มันง่ายตรงที่ว่าตอนที่เราสอนพิเศษที่โรงเรียนกวดวิชาแห่งนั้นน่ะมีโปรแกรมก็คือเป็นโปรแกรมที่มันเป็นการ์ตูนนะคุณ มีการ์ตูนและมีภาษาอังกฤษก็คือง่าย ๆ คือเราอะไปสอนเด็กน้อยก็คือเด็กประมาณเขาเรียกเด็กเตรียมอนุบาลดีกว่าเนาะประมาณเด็กสามถึงห้าขวบอะไปสอนอยู่ที่สถาบันนั้นสนุกนะ ภาษาอังกฤษเราก็อ่อนใช่ไหมแต่พอเราไปเป็นครูสอนพิเศษภาษาอังกฤษที่สถาบันนั้นนะก็เหมือนเราได้ปรับตัวเองด้วยในพื้นฐาน แต่ว่าเด็กอะ่ะเขาก็จะสนุกก็เหมือนเราไปเป็นพี่เลี้ยงเนาะเราก็ได้รายได้วิแต่สถาบันนั้นมันเป็นสถาบันชื่อดัง ก็จะได้รายได้ครั้งหนึ่งอะคุณก็ประมาณห้าถึงเจ็ดร้อยบาท ประมาณสามชั่วโมงนะนะตอนนั้นน่ะแต่ก็ถือว่าเยอะนะ เมื่อช่วงที่เอ็กซ์ต้าเรียนมามหาวิทยาลัยช่วงนั้น ตอนนั้นอยู่ประมาณปี ปีหนึ่งปีสองเหมือนกันน่ะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวที่เราจะไปเป็นเซลล์ ก่อนที่จะไปเป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเพราะในช่วงนั้นน่ะ ถ้าปิดเทอมปุ๊บเนี่ยก็จะประมาณหารายได้พิเศษพอหลังจากสอนสถาบันตรงนี้ผ่านไปมีอีกคุณไปสมัครสอนจินตคณิตแถวรัชดาอันนั้นก็เหมือนกัน มีเรียกอะไรนะแผนการสอนเนาะสถาบันจินตคณิตเนี่ยจริงๆแล้วอะเจ้าของเดิมเลยนะเขามีธุรกิจทำเกี่ยวกับสุขภัณฑ์เขาเป็นผู้ผลิตด้วยแล้วก็ผู้นำเข้าด้วยยี่ห้อดังนะคะของยุโรปแล้วเขาก็เปิดเป็นโรงเรียนสอนจินตคณิตเราก็ไปสมัครเอาตรงๆนะช่วงปิดเทอมอะเด็กมหาวิทยาลัยก็ไปสมัครเป็นครูสอนพิเศษที่ที่ความภูมิใจของเราก็คือตอนที่เขา simulation อะก็คือการทดสอบของคนที่จะไปเป็นครูจินตคณิตอะเราก็ทำการบ้านไงแผนการสอนนะอ่านทุกบรรทัดอ่านทุกตัวอักษร แล้วเขาจะมีเป็นลักษณะว่าวิธีการใช้มืออย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยจำไม่ค่อยได้ละมันก็จะมีโค้ดของมันวันที่เราไปสาธิตอ่ะเพื่อที่จะให้เจ้าของเขามองเห็นเราได้คะแนนสูงสุดอ่ะเรารู้สึกดีตรงที่ว่าไม่รู้สึกเหนื่อยที่คืนทั้งคืนอ่ะพยายามจะท่อง ดูกระจกตัวเองทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเออก็เลยได้ผ่านเพราะว่าคะแนนสูงสุดแล้วก็ได้สอนจินตคณิตด้วย ก็ได้รายได้อะนะคือมันก็มีความสุขแหละทำช่วงปิดเทอมช่วงที่สอนก็สอนไปช่วงที่มหาวิทยาลัยเปิดก็ไปเรียนไปโอเคผ่านไปที่เล่ามานี่คือสอนหมดเลยนะเป็นครูสอนพิเศษ เด็ก ประถมอันนั้นคือหนึ่งอันอ่ะจบไปก็ไปเป็นครูสอนที่สถาบันกวดวิชาที่รัตนทิเบศร์อันก็จบไป แล้วก็ไปเป็นครูสอนจินตคณิตอ่ะอันนั้นก็จบไปแต่ละอันนี้คือครูหมดนี่คือช่วงวัยที่เรายังเรียนหนังสือยังไม่จบในมหาวิทยาลัยหลังจากจบก่อนที่จะไประยองไปสมัครที่สาทรไม่ขอเอ่ยอ้างชื่อสถาบันแล้วกันก็ไปสอนอีกเพราะว่าเราจบครุศาสตร์ไงเราก็เลยมองว่าวุฒิครุศาสตร์อะน่าจะหางานได้ง่ายแต่ไปสอนอันนั้นน่ะมันไม่ใช่สถาบันที่เหมือนกับตอนที่เราไปสอนอยู่บนห้างที่รัตนทิเบศร์นะถ้าเราไปสอน แล้วเราได้คลาสยาวๆอ่ะก็จะ happy ไงแต่อันนี้คือมันต้องเหมือนกับ walk in ไปทุกวันทุกวัน ไปเป็นครูเขาเรียกครูโควต้าคือถ้าครูประจำ ขาดเราถึงจะได้ สอนณวันวันนั้นเพราะนั้น อันนั้นน่ะคือไม่ใช่เหมือนที่ผ่านมา ที่ไปสอนที่สาทรเนี่ยเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วนะก็ต้องยอมอ่ะก็อ่ะนั่งรถเมล์ไปทุกวัน แล้วก็ได้สอนบ้างไม่ได้สอนบ้างสอนก็คือสอนทั่วไปเลยก็คือ สอน เอ บี ซี ไม่ได้สอนเป็น grammar ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษที่ยาก สอนให้เด็กอนุบาลสอนให้เขามีสมาธิ ก็คือ A B C D ถึง Z แค่นั้นก็คือถ้าเด็กเขาท่องได้นะอุ๊ย perfect แล้ว ตรงนั้นน่ะอยู่ประมาณ เดือนหนึ่งอ่ะก็เหนื่อยเนาะเดินทางจากปทุมธานีไปสาทรนะแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยรายได้มันก็ไม่ได้เหมือนตอนที่เราสอนจินตคณิตหรือเป็นครูสอนพิเศษ หรือว่าเป็นอยู่ในสถาบันบนรัตนาธิเบศรอะนะหนึ่งเดือนนี่อาจจะได้สอนอาทิตย์ละแค่สองวันวันหนึ่งก็ประมาณแค่ สามชั่วโมงโอ้เดินทางขนาดนี้ก็ไม่ไหวทีก่อนจะมาระยองเนี่ยได้ไปสอบที่ บางประกอบซึ่งบางประกอบเนี่ยอันนี้ไม่ได้สอนแล้วนะเป็นนักจิตวิทยาจบครุศาสตร์ เอกไทยแล้วก็จบจิตวิทยามาด้วยเอาว่าจบจิตวิทยามาลองไปสอบดูซิ เป็นศูนย์อยู่ศูนย์หนึ่งที่เกี่ยวกับกับการดูแลเด็กแล้วการเด็กมีปัญหาเราไม่ขอเอ่ยชื่ออยู่บางประกอบซึ่งเจ้าของเนี่ยดังอยู่ในสังคมของการช่วยเหลือเด็กเนี่ยนะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ก็ สอบผ่านเอาง่ายๆแต่อยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่ถึงปีเพราะว่าการเป็นนักจิตวิทยา กับเด็กที่มีปัญหาเนี่ย มันเครียดมากเลยนักจิตวิทยาอยู่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะมีสองท่านแล้วก็จะมีผู้ช่วยอีกสี่ท่านต้องใช้ชีวิตอยู่กับเด็กสี่วันในหกวันทำงานหกวันคุณลองจินตนาการนะเหมือนเราอะประหนึ่งเป็นพ่อเป็นแม่เขาอะเด็กเนี่ยจะแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกเกิด จนถึงเก้าขวบหนึ่งกลุ่มนะ สิบขวบจนถึงสิบสี่ขวบอีกหนึ่งกลุ่มสิบห้าขวบ ไปถึงผู้ใหญ่เลยแต่ว่าที่สถาบันนั้นน่าจะมีเด็กอยู่ไม่เกินยี่สิบสองปีก็คือถือว่าเป็นผู้ใหญ่แหละ แต่นักจิตวิทยาก็คืออย่างจบมาใหม่ๆอ่ะคุณอายุก็ประมาณยี่สิบกว่าๆประเด็นน่ะ ไปเจอเหตุการณ์ในบ้านหลังนั้นน่ะจะต้องมีเด็กทุกวัยอยู่แต่เขาจะแยกเป็นโซนนักจิตวิทยากับผู้ช่วยอ่ะก็คือจะมีกลุ่มเดียวประมาณหกคนต่อบ้านหนึ่งหลัง แล้วเด็กอ่ะประมาณยี่สิบกว่าคนคุณ ก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็มีการสอนก็คือให้ซักผ้าทำกับข้าวคือเหมือนเราไปสอนเด็กอ่ะให้เด็กแปรงฟันให้ เหมือนเราเป็นหนึ่งเป็นพ่อเป็นแม่อ่ะอุ้ยแรกๆก็เหมือนจะสนุกนะแต่ทีนี้พอเจอเหตุการณ์เด็กเอามีดไล่ฟันกันอ่ะไล่แทงกันอ่ะมันเริ่มเครียดกลางคืนทะเลาะกันก็เอาหมอนโยน พวกนักจิตวิทยาผู้ช่วยก็ เครียดกันตามๆกันแล้วก็บางครั้งเด็กก็มีโวยวายอย่างเงี้ยค่ะคนที่อยู่ตรงนั้นนะต้องเป็นคนใจเย็นมากเลยเอ็กซ์ต้าอยู่ประมาณสิบเดือนออกเลยไม่ไหวและอย่างหนึ่งคือใจร้อนด้วยอย่างที่บอกอะเรียนจบมาใหม่ๆเรื่องธรรมะยังไม่ค่อย เข้าถึงในจิตใจเท่าไหร่เป็นเด็กวัยรุ่นคือเอ้ยอยากหางานทำอยากมีเงินทีนี้พอไปเจองานลักษณะนี้นะถึงเราจะจบจิตวิทยามาโดยตรงนะแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะอยู่กับความเครียดได้ก็เลยถอนตัวเองออกมาว่าถึงจะจบมาด้านจิตวิทยาก็คงไม่สามารถเป็นนักจิตวิทยาได้ แล้วอย่างหนึ่งก็คือพฤติกรรมของเอ็กซ์ต้าค่อนข้างที่จะก้าวร้าวถ้าไม่พอใจเราจะพูดเลยไม่เหมาะกับเป็นนักจิตวิทยาอยู่แล้วก็เลยออกมารายได้ดีนะมันเหนื่อยไงคุณคือมันใช้ชีวิตอยู่กับเด็กอะ สี่วันคือนอนกินนอนอยู่ที่นั่นนะไม่ใช่ว่า ไปเช้าเย็นกลับนะคือต้องนอนเสียสละนอนเพราะว่ากลางคืนเวลามันทะเลาะกันหรือว่าตีกันหรือว่าไล่ฟันกันอย่างที่เล่าให้ฟังอะต้องเป็นกรรมการห้ามตอนเช้าอะไปโรงเรียนอะต้องคอยจัดแถวอะมีเด็กหนีเรียนด้วยนะจะบอกให้เพราะนั้นน่ะเด็กที่ไปอยู่อะมันเป็นศูนย์พิทักษ์เด็กอะนะคุณเด็กมีปัญหาทุกๆคนที่มาอยู่ไม่ใช่เด็กปกติมีปัญหายาเสพติดโดนทารุณกรรมโดนพ่อแม่ทิ้งโดนทารุณกรรมทางเพศมาบางคนนะอันนี้คือเหตุการณ์จริงขออนุญาตหนึ่งหนึ่งเคส ผู้หญิงอะ โดนพ่อแม่เอาไปขายอยู่บนเรือ บนเรือที่เดินทะเลอะคุณแล้วบนนั้นนะคุณลองคิดดูมีทหารน่ะคุณไม่ต้องคิดอะไรมาก image คือเด็กอะสภาพจิตใจที่อยู่เด็กผู้หญิงอยู่กับผู้ชายบนเรือตั้งกี่คนอะแล้วเนี่ยเขาไปช่วยลงมานี่แหละนี่คืออีกหนึ่งเคสที่ทำให้สภาพจิตใจเด็กเนี่ยมันเลวร้ายแล้วเนี่ยพวกเราต้องไปแก้ทีนี้เอ็กซ์ต้าเนี่ยถอนตัวออกมาเพราะว่าเราเราไม่ไหวจริงๆอันนี้คือประสบการณ์จริงๆที่ จบจิตวิทยาแต่ไม่สามารถทำได้เพราะประเมินตัวเองแล้วว่า ไม่เหมาะอย่างยิ่ง episode ที่แล้วเป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็สนุกสนานเนาะเล่าเรื่องที่ว่าเราช่วยทางครอบครัวขายน้ำขับรถขายน้ำส่งน้ำ episode นี้ ครูทั้งหมดเลยผ่านมา ตั้งแต่เรียนจนเรียนจบ อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้ไประยองลองดูว่าถ้าเราจะ อยู่ในกรุงเทพมหานครจะได้งานในสิ่งที่เรา happy ไหมปรากฏว่าไม่ happy แฮะพอไม่ happy ก็ ต้องถอนตัวออกแล้ว episode หน้ายังมีอีกงานที่ได้ลุยลงไปด้วยตัวเองเนี่ยสนุกอ่ะใช้เวลาแต่ละปีในการเรียนไปทำงานไป ตลอดเลยอ่ะเรามองว่ามันก็หนึ่งได้เงินถึงมันจะได้มากได้น้อยมันก็ได้แล้วสองคือได้ประสบการณ์สนุกไหมบางคนบอกไม่สนุกไม่เป็นไรแต่อยากให้ฟังว่าเส้นทางของ ที่ Extra มาเป็นผู้จัดการมีรายได้หลักแสนอ่ะขอกระซิบเดี๋ยวเขาจะบอกว่าพูดทุกรอบเลยเนี่ยนี่คือเส้นทางของ Extra ที่มาสะสมมาเราถึงกล้าที่จะบอกว่าเฮ้ยเราสู้เต็มที่เลยนะไม่กลัวเลยไม่ท้อและไม่ถอยเพราะมันสะสมมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยไงแล้วเราชอบด้วยแหละวันนี้เราอยากจบที่นักจิตวิทยาก่อนเนี่ยคือไม่ success episode ต่อไปเราจะมาเฉลยดูว่าก่อนที่เราจะไประยองอ่ะเราทำอะไรมาอีกยังเหลืออีกไม่กี่อาชีพที่ได้ทำอยากจะมาเล่าให้ฟังโอเควันนี้ bye bye ไปก่อนนะ